ระหว่างพักรถที่ปั๊มอุดรนะคะ ก็ได้พบกับเครื่องบิน แล้วก็เพื่อน แล้วก็เล่น ดูนะคะ โอ้โห สนุกของนางเลยเชียว เล่นกับพี่ๆค่ะ เล่นกับพี่ๆ โอ้โห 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 ตูดดำมากค่ะ เยี่ยว <laughs> ตูดดำเยี่ยว ไปกับพี่ๆเลย ไม่กลัวใครทั้งนั้นค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ ตามเขาไปแล้ว ตามเขาไปแล้ว <laughs> พร้อม พร้อม พร้อมสละ โอ้โห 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 เล่นหนักมาก เฮ้ย สนุกมากเลยนะคะ โอ้โห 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 นี่ค่ะ เครื่องบินลำใหญ่ ดูนะคะ สไลด์แบบถอยหลัง <laughs> สไลด์แบบถอยหลังก็ได้ <laughs> โอ้ มึนมากเลยค่ะ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปกับพี่เขาอีกแล้ว เล่นกับเด็กโตนะคะ ตอนวันนี้นารา 1 ขวบ 11 เดือน อ้วนวิ่งมาแล้ว ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศของเด็กๆกำลังเล่นกันไปตามพี่ค่ะ ทำตามพี่ อ๋อ พี่ทำอะไรทำตาม พี่ทำอะไรทำตาม <laughs> โอ้ย ทำได้ ไปอีกแล้ว อ้วนไปอีกแล้ว ถลายมาแล้ว ถลายมาแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆสวยมากเลยนะคะ มีน้ำตกด้วย นี่ค่ะ อเมซอน น้ำตกเล็กๆ มีปลาด้วยนะคะ ไปดูเด็กๆเล่นกันต่อค่ะ โอ้โห โอ้โห ตีลังกาค่ะ ตีลังกาไหม อะไรจะตีลังกาไหม ไม่ตี โอ้โห โอ้ เจ็บเลย เจ็บเลย เขาบอกว่าเขาเจ็บเลย เจ็บเลยเหรอ ไปแล้ว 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 สนุกมากเลยนะคะ ทำตามพี่ทุกอย่าง อ้าว มาแล้ว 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 นารา ยิ้มหน่อย โอ้โห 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 ทำตามพี่ ทำตามพี่